ถ้าพูดถึงผ้าไทยผ้าทอด้วยมือเนี่ย ถ้าอันดับหนึ่งเลยก็ต้องยกให้ผ้าไหมเลยค่ะ เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของความงาม ความหรูหรา ความใส่แล้วดูแพงไฮโซอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นผ้าไหมเนี่ยก็จะถูกจัดอันดับให้เป็นผ้าที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าก็เอาผ้าไหมมานำเสนอให้กับคุณคุณ เป็นผ้าไหมที่ยังไม่ตัดเย็บ แต่ว่าเป็นผ้าไหมบ้านนะคะ ผ้าไหมบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะคะ ผ้าไหมบ้านก็เกิดจากการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆของชาวบ้านเลยนะคะ เป็นตั้งแต่เลี้ยงไหมเอง พอเป็นไหมขึ้นมาเนี่ยพอเขาม้วนตัวเป็นลังนะคะเขาก็เอามาสาวไหมด้วยตัวเองนะคะ เส้นไหมของที่ชาวบ้านเขาสาวมาเนี่ยมันก็จะมีความเส้นใหญ่กว่าไหมสองตะกอที่แม่ค้าเคยนำเสนอนะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าเวลาที่สาวไปเรื่อยๆ ความยาวประมาณสัก สามสี่ร้อย เมตรเนี่ยก็อาจจะมีขาดมีหลุดบ้าง ก็จะมีการต่อ ซึ่งก็จะเป็นปุ่มเป็นปมบ้างนะคะ แต่ความที่ว่าอันนี้แหละมันเป็นเสน่ห์เพราะว่าเส้นใหญ่เนี่ยเวลาที่เอามาทอเนี่ยมันจะดูเด่นดูชัดมากๆ แล้วเส้นใยที่เอามาทอเนี่ยมันก็จะมีความหนาขึ้น มีความนิ่มขึ้นด้วยนะคะ มีความยืดหยุ่นด้วย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้สัมผัสได้จริงๆว่ามันยืดหยุ่นยังไงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเส้นใหญ่กว่าปกติ ดังนั้นเวลาทอเนี่ยอย่างที่เห็นและสัมผัสได้ด้วยตัวเองของเราคือมันสัมผัสแล้วมันมีความหนาขึ้น แล้วลายที่เห็นด้วยตาคือมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อดีของไหมบ้านก็คือชาวบ้านเขาผลิตเองทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มอย่างที่บอกจนไปถึงขั้นตอนการสาวไหมแล้วก็การทอด้วย ลายมัดหมี่ที่สวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้แม่ค้าเอามาแบบที่ยังไม่ตัดเย็บนะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูอยากให้เห็นลายแต่ละลายว่ามันสวยขนาดไหน เชื่อว่าหลายคนนะรู้จักผ้าไหมอยู่แล้วนะคะ ลักษณะของผ้าไหมก็คือมันมีความเงาวาวสะท้อนไฟใส่แล้วเนี่ยไม่ว่าใครจะใส่นะคะไหมแท้นะคะ ก็คือจะดูดีดูแพงจริงๆ เดี๋ยวเอาดูตัวอย่างกันเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายที่สวยมากๆนะคะ อันนี้พื้นเป็นสีน้ำเงินสวยคุณนี่ อันนี้ดูแบบดูดีมากใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ อันนี้อยากให้เห็นตัวอย่างสวยมากลายก็ไม่ไม่ใหญ่เกินไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะคะอ่ะวางก่อน หรือจะเป็นสีฟ้าแบบนี้คุณ นี่ อันนี้ก็สวยนะคะ นี่เงาวาวมากสะท้อนไฟมากๆ นี่ก็สวย อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอ่ะต่อมา อันนี้จะเป็นสีโทนออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนี่ เห็นไหมคะ ลักษณะเขาจะเป็นผืนที่มีความหนานิดหน่อยนะคะ นี่ก็สวยเห็นไหมโอ้ โอ้อยากให้ดูทุกลายคุณ เดี๋ยวคุณไปดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลย อันนี้ฟ้าโอ้แม่ค้าหยิบแต่สีฟ้าเนาะ จริงๆมันก็มีสีอื่นเยอะแยะนะ เช่นสีเปลือกมะขามอะไรแบบเนี้ย ก็สวยอ่ะสีดำบางคนอยากจะใส่ไปงาน งานสีดำอะคุณ บางคนลูกค้าถามเยอะนะสีดำ นี่ ก็ดูดีมากๆนะคะ เอาไปตัดเป็นผ้าถุงเนี่ยสวยเลิศเลยบอกเลย หรือว่าตัวในหุ่นเนี่ยก็สีเม็ดมะขาม มีอีกหลายลายคุณ อันนี้แค่ตัวอย่างน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะแม่ค้าก็แบบสุ่มหยิบมาเพราะว่ามันสวยทุกผืน ขนาดค่ะ ขนาดหน้ากว้างแบบนี้นะคะสองหลาหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรส่วนความยาวแนวดิ่งอยู่อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะ หรือว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรซึ่งเอาไปตัดเป็นผ้าถุงได้นะคะ แล้วหลายคนบอกว่าอยากจะได้เป็นชุดมีไหมที่แบบว่าต้องเอาไปสองผืนใช่ไหมคะ ก็คือสี่หลา มีค่ะ บางผืนก็จะมีสี่หลาอย่างเช่นอ่าผ้าผืนเนี้ยมีสี่หลานะคะ สามารถแบ่งได้ แต่เวลาที่เราขายนะคะ เราขายเป็นผืนสองหลาอย่างที่บอกนะคะ ราคาหนึ่งผืนสองหลาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเก็บปลายทาง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บอกเลยว่าราคานี้กับการที่ ผลิตตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ งานชาวบ้านจนไปถึงขั้นตอนการถักการทอการสาวไหมทุกขั้นตอนนะคะ ที่ชาวบ้านเขาทำเนี่ยเป็นงานทอมือแท้ๆการทำมือแท้ๆนะคะ ดังนั้นราคานี้คือไม่แพงเลยคุณ กว่าจะเป็นผืนผ้าให้เราได้ใส่เนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะคะ ถ้าคุณชอบนะคะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ได้เลย แล้วจะบอกว่าเป็นของฝากให้กับตัวเองก็ได้ เป็นของฝากให้กับคนที่คุณรักเคารพนี่ก็ยิ่งดีสุดๆเลยนะคะ โอเคไหมคะ ขอตัวแล้วจะบอกเลยว่ามันเลอค่าจริงผ้าไหมนะคะ นานๆจะได้เอามาสักทีนะคะ ไปดูภาพนิ่งกันเลยค่ะ ดูภาพสไลด์กันได้เลย